คลิปเที่ยวกับแม่วันนี้
เปิดหน้า
เรามาเที่ยวกันที่
ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ค <laughs> สระบุรี
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนเพราะเราก็มีเพื่อนเรามาอีกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลคือคุณเล็ก
คุณเล็กนั่นเอง
วันนี้คุณเล็กมาเพื่ออะไรรู้ไหมมาช่วยแม่ย
นี่มา ยกปุ๋ย
กปุ๋ย
อ้าวแล้วแม่ช่วยผมยกไอ้นี่
ฮะ
โอ้โหวันนี้คือคุณเล็กเขาเตรียมกล้องมาคลิปวันนี้เนี่ยเบนจะพามาเที่ยวสระบุรี1วันซึ่งพวกเราอ่ะเคยทำคลิปแบบนี้ไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นรูทใหม่แต่ว่าวันนี้ที่พามาฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเพราะว่าคราวที่แล้วเรามาแบบว่าไม่ได้เที่ยวอะไรเลยเพราะว่าเขาก็ใกล้จะปิดแล้ว
แต่วันนี้เราจะขึ้นไป
คราวนี้ก็เลยมาซ้ำ
วันนี้เราจะขึ้นเขาอะ
ใช่ ก็จะลองดูว่าแบบมีอะไรให้เที่ยวบ้างที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพาไปที่อื่นๆที่เรายังไม่เคยไปด้วยแต่ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปแรกเนี่ยก็ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างบนละกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ไปซื้อปุ๋ยก่อน
ฮะ
แม่มาเนี่ยมาอยากมาซื้อปุ๋ย
ทุกคนสตัน <laughs> ว่าจะซื้อปุ๋ยแล้วกลับ
คือคลิปนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าแม่เรียกร้องจะมาซื้อปุ๋ยใช่ไหม
แล้วผลพลอยได้ก็คือแค่ไปเที่ยวหลักๆคือมาซื้อปุ๋ย
ก็เลยต้องมา
<laughs> ใช่ ซื้อปุ๋ยขี้วัว
แม่แต่รู้สึกว่าร้านน่าจะไม่มีอะไรขายป่ะเนี่ย
เหรอมีสิเดี๋ยวเข้าไปดู
ดูเงียบๆเดี๋ยวเราไปดู
เข้าไปดูกันดีกว่าปะ
เพราะมันโควิดสิเนาะ
ไป จุดจำหน่ายตั๋วไปชมฟาร์ม 11 โมงเช้าใช่ไหมคะ ไปไหมคะวันนี้ก็ไปค่ะ3ที่ค่ะ
ไป
อันนี้ผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ใหญ่2ผู้สูงอายุ1
ค่ะก็เรามาซื้อตั๋วเนาะ
อือฮึ
ผู้ใหญ่120 บาท
เด็ก
เด็ก 70
เท่าไหร่ แล้วก็ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ60
60 บาท
แม่ก็เลยได้ลงชื่อ
อือฮึก็มีนมแถมด้วย อันนี้เป็นโปรช่วงนี้เหรอครับหรือว่าตลอด
เราซื้อตั๋วแถมนมอยู่แล้ว
ซื้อตั๋วก็ให้เลย
ใช่
โอ้ น่ารักมาก
น่ารักมากเลย
กล่องเล็กๆ
น้องน้องน่ารักมากจนไม่อยากจะดูด <laughs> อยากจะเก็บไว้
รออีกครึ่งชั่วโมงก็เลยเดี๋ยว
อืม จะไปซื้อปุ๋ยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่ใช่ต้องช้อปปิ้งระหว่างรอ
นี่ไงปุ๋ย
อันนี้คือปุ๋ยที่แม่อยากจะซื้อ
ใช่
เหมาเลยแม่
<laughs> เอารถเข็นดีกว่า
อันนี้ก็คือปุ๋ยที่แม่ถอมาซื้อ
ใช่
<laughs> ต้องการสิ่งนี้นะ
สิ่งนี้
ปุ๋ยมูลโคนมสด
แล้วก็นี่ปุ๋ยอินทรีย์จากน้ำนมโค
เพิ่งเริ่มต้นทริปแค่นั้นเองนะ
ไม่ไง
ดูของโอ้ย
กลัว กลัวเที่ยวเสร็จแล้วไม่มีแรงช็อปมันซะก่อนเลย
ฮะ
โอ้
ดีใจได้ช้อปปิ้งลืมกล้องทั้งอันอยู่ในร้านไอเราไม่ตื่นเต้นเพราะลืมปกติแต่คนในร้านตื่นเต้น
ไปดูกล้องดิ
เขามาบอกว่าลืมกล้องนี่ยังงงเลยลืมอะไรวะ
ป้า วันนี้วันอะไร
วันพุธ
รู้สึกว่าวันนี้มันดูไม่ค่อยมีคน
เอาง่ายๆคือ ก็ไม่เห็นคนนะ
แล้วเราขึ้นคันไหนกันแน่
เป็นว่าแท็กเตอร์คันนั้นก็ดูไม่เลวนะ
คุณเบนมันไม่มีเครื่องยนต์หัวลากไม่มีเครื่องยนต์ เรื่องอันไหนผมว่าคันนี้น่ารักเนี่ย
อยากนั่งคันนี้
อยากนั่งคันนี้ มันดูการ์ตูนเนี่ยเอ้เขาให้กุญแจเรามาขับไปเองป่ะกรุณานักท่องเที่ยวพาตัวเองขึ้นไปเยี่ยมชมบรรยากาศ รอคนขับรถ ซึ่งวันนี้วันพุธเนี่ยคนก็น้อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะช่วงโควิดผมคิดว่าคนขับรถอะคงแย่งกันว่าใครจะมาขับให้ <laughs> อันนี้ป่ะแม่
เนี่ยคันนี้
ไม่หลอกผมนะ
ไม่
มาแล้วอ้าวเขาหนีเราอ่ะ
ไปไหน ไม่หนีอ่ะ ไปจอดเทียบท่า
เขาไปจอดเทียบท่า
ตรงนี้เขาจะหยุดให้ทำกิจกรรม10 นาที
10 นาทียังไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา
เบนคิดว่ามันน่าจะเป็นการฟังอะไรสักอย่าง
ฝั่งศูนย์เรียนรู้ต้อง
คุณเล็กเขามีนั่นด้วยนะ
อะไร
ลานกลางเต็นท์
อ๋อเหรอ
ตรงนั้นกลางเต็นท์ได้
จองเลยไหมแม่คืนนี้ไม่ต้องกลับ
ในตำแหน่งพนักงานสโตบาร์ก็ 39 ปีแล้วทำงานที่อสพ
เสร็จแล้วสนุกไหมแม่
สนุกสนุกเดี๋ยวต้องไปซื้อสมุนไพรไล่แมลงอีกขวด
นี่คือคิดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งใช่ไหม
ใช่ก็จะไปซื้อนมช็อกโกแลต1แพ็ค
อ๋อสถานที่ไปฟังเมื่อกี้นี้คือเขาบอกว่าวัวมีประโยชน์อะไรบ้าง
ใช่จะเรียกสักตัว
ไม่เอา อะไรเราแค่แมวนี่ก็จะแย่อยู่แล้วจะเลี้ยงวัวเหรอ
วัวถ้าจะมีนมมันต้องมีตัวผู้ด้วยนะมันต้องออกลูก
คุณเล็ก
โชยฮะ อะไร กลิ่นโชยน้ำลายไหล
แม่ได้กลิ่นอะไรบ้าง
ได้กินอึวัว
อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อเราจะต้องเดินผ่านตรงนี้
ตอนนี้คือเขาพามาที่ฐานรีดนมวัวกัน เดี๋ยวเขาจะให้เราลองรีดด้วยคุณเล็ก
ต้องคลอดก่อนถึงจะมี
คุณเบนรีดเลย
ไม่ให้คุณเล็กดีกว่า
แต่ว่าพอท้องครั้งหนึ่งคลอดออกมาจะมีน้ำนมพาย
<laughs>
แม่วัวดูตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ทำเป็นโอเคก็ได้ครับล็อก
ในกล้องน่าจะเห็นแบบเล็กๆกันแต่จริงๆตัวใหญ่มาก
บีบใช้เป็นการกำมือบีบครับ กำ
รีดนมไหมแม่
ที่นี่เราก็จะรีดกัน2ครั้งตอนนี้กำลังเต้าเต่งๆก็รีดดีกว่า
สงสารวัว ตอนนี้เขากำลังรีดนมวัวกันอยู่
ถ้าเนี่ยเขาเต้ายังบวมๆอยู่ยังรีดได้สบายครับตอนนี้เต้าเขาจะซีบแล้ว ดิบก็จริงๆแล้วว่าถามทานว่าทานได้ไหมจริงๆมันก็ทานได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยน้ำนมดิบก็เหมือนของดิบทั่วๆไปเลยมันจะมีเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ร่างกายเราไม่สามารถย่อยสลายได้นะครับถ้าทานเข้าไปก็จะทำให้เราท้องแต่ยิ่งเด็กๆนี่ท้องเสียหนักมากเลยนะครับถ้าทานน้ำนมดิบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากอยากจะทานน้ำนมจริงๆเลยเวลาเรา
ยังไงนะ ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ กึ๊บ กึ๊บกึ๊บเนี่ย โอ้ย ไม่มีแล้ว ไม่กล้าบีบแรง
ก็นำไปต้มก็ได้ครับใช้ความร้อนในการทำให้น้ำนมสุกเพราะว่าพวกตัวจุลินทรีย์ตัวนี้จะไม่ค่อยทนต่อความร้อนสักเท่าไหร่นำไปต้มได้
อืม อ๋อ ฟึบฟึบแล้วก็
ทานได้เลยพอต้มเสร็จแล้วทานได้เลย
ฟึบฟึบ นมมันเนี่ยจะเหมือนไส้กรอกแต่ว่ามันจะนิ่มกว่าไส้กรอก
อันนี้จะขึ้นไปขังลูกวัวกันทางด้านบนนะครับ
<laughs> แล้วบีบปุ๊บมันจะเหมือนเป็นลมแล้วก็มันน้ำนมมันก็จะไปอั้นตรงปลายแล้วก็บีบปื๊ดมันก็จะพุ่ง
ใช่ครับใช้เครื่องหมด
แต่เรื่องของเรื่องคือเรากลัวเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
คุณเล็กไม่กล้าบีบแรงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
แต่เป็นเห็นแบบเมื่อกี้แบบว่ามันแบบปื๊ดออกมาเลยอะ
อืม
เป็น 2 เรื่องนะครับเป็น
แค่เป็นการบีบเฉยๆ
เหมือนบีบไล่เพื่อให้น้ำมันดันน้ำออกมาอย่างเงี้ยมันดึงดี
เรื่องที่หมักตอนนี้ทำที่เล่นกับวิว ลงรักทางด้านหลังแล้วก็อีก
อันนี้คืออะไรคุณเล็ก
น้ำนมสดๆทำไมดื่มเลยไม่ได้มันมีเชื้อโรคอ๋อ
น้ำนมที่รีดเมื่อกี้
ไม่เป็นไรผมจะเป็นคนแรกในไทยที่ได้ดื่ม
เออ
ฉันไม่หามไปหรอกนะ
<laughs> คลานขึ้นรถ
ด้านบนเนี่ยจะเป็นโซนตั้งแต่แรกเกิดหรือ1 ปียังไม่โตเต็มที่โตเต็มที่เป็นโต
ตรงนี้จะเป็นลูกวัวประมาณ 6-7 เดือน
7 เดือนแล้วตัวใหญ่กว่าเราอีก
โตเกินไปแล้วนะ
โอ้ยลิ้นยาวไม่เล่นละครับไม่เล่นละบาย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 
พอเป็นลูกนะมันก็จะมีความคึกอะ
อืม อืมสน
คึกแบบเด็กๆอะ
อืม
พอเป็นแม่วัวเมื่อกี้นี่ดูนอนเบื่อ
มือใครก็ไม่รู้ว่าจับนม
ไม่ชอบใช่ไหม
แปลกดี เป็นครั้งแรกที่มารีดนมวัวอันนี้นมน่าเอ้ยไม่ใช่นม <laughs> นี่ตัวโตแล้ว
ฝั่งวัวทันทีเลยนะก็ดูวัวเราฝั่งไปไม่งั้นเดี๋ยวลงเขาจะอ้อมฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เขายังติดเกินไปอายุยังเกิน3 เดือนนะครับ
เวลานมหมดแล้วรีบดึงเลยนะไม่งั้นลมเข้าท้อง
พวกขนมขบเคี้ยวเขาเป็น snack ที่เขาทานเพราะว่าอาหารหลักที่เขาทานจะเป็นพวกหญ้าหมัก
ไปป้อนตรงอื่นมั่ง
ขอบ้างขอบ้าง
โอ้ย
หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว
วัวซอมบี้ คุณเล็กป้อนนมเมื่อตะกี้นี้
เออ
ไกด์บอกว่าเป็นเหมือน snack ของวัวคือปกติเขาจะทานอาหารที่เขาแบบให้ปกติอยู่แล้วแต่ว่านมนี้แบบเป็น
เป็น snack
ของกินเล่น <laughs> ดูอร่อย
แล้วดูดจะหมดนี่คือต้องรีบชักออกอ่ะเขาบอกอ่ะผมไม่ได้ฟังตอนแรก
บ
เขาบอกทำไมต้องรีบ
อกว่าต้องรีบดึงออกไม่งั้นลมเข้าท้องแบบเด็กอ่ะ
อ๋อ
เด็กกินนมก็พอหมดขวดต้องเอาออก
อ๋อ
งั้นเขาจะดูดลมเข้าท้องท้องอืด
อ๋อ อืมอยากเลี้ยงอ่ะ
นี่ถึงขั้นอยากเลี้ยงวัวแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยมันน่ารักเลยเนี่ย
ตอนที่ไปสวนสัตว์ก็อยากจะเลี้ยงกวาง
อยากเลี้ยงสิงโต
คนเรา ตรงนี้ถูกใจแม่ใช่ไหมจ๊ะ
ถูกใจจ้าที่ให้อาหารปลา หยิบเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมาแวะก็คือที่ลานแสดงโชว์
ใช่ กัน โชว์คาวบอย
ครับภาคเช้านะครับ
ใช่ ไปดูกันเลย
ภาคเช้าแบบเพื่อความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ เครื่องมือคาวบอยเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการโชว์แส้วิธีการใช้แส้
ขอบคุณครับ โอ้
โอ้
ขนนุ่มดีอ่ะ
นุ่ม
ขนนุ่มครับผม
ผม นุ่ม
เก่ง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 ครับเก่งครับชื่ออะไรเนี่ย
นะ ไปถ่ายกับตัวนู้น
อ่ะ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 
เดี๋ยวแม่ให้ตัวละอีก50 บาทอ่ะ ไม่เพิ่มอ่ะ
ไม่งับหรอก อะไร
เอาตังค์ให้
หนีโอ้โหโถตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนอะจากตรงนี้เราจะพาไปกินข้าวกัน
อือฮึ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
สวัสดีตอนนี้เรามาครัวน้องเพนซึ่งตอนนี้หิวมาก
ก็ร้านนี้มันเป็นร้านอาหารอีสานเลือกมาเพราะว่าเห็นคะแนนใน Google ได้เยอะ
อืม
ก็เลยลองพามาร้านนี้ดู จากฟาร์มไทยเดนมาร์กก็ขับมาประมาณ10 กว่านาทีได้ มันก็จะเป็นแบบร้านอาหารสไตล์แบบว่าดูเหมือนอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สไตล์แบบเก้าอี้ไม้หนักๆ
หนักมาก
เมื่อกี้จะยกเก้าอี้นึกว่าเบาอะยกปุ๊บโอ้โหแขนแทบหลุด <laughs> กระชาก ไหลสุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูอาหารกัน
อ่าฮะ
อันนี้ส้มตำปูปลาร้าพริกเม็ดเดียวแต่ว่าน่าจะหลายเม็ดแต่ก็อร่อย
ว่าติดโคกมั้ง
เบนบอกเขาว่าเอา
คิดว่า
พริก
พริกเม็ดเดียว
มันพริกติดโคกแหละ
อร่อยถูกใจ
นี่คือผัดหมี่โคราชดูลักษณะทางกายภาพแล้วมันจะมีความเหนียวเหนียวไม่แฉะนะแต่มันหนืดหนืดโดยผมจะตักให้คนดูอยากกิน ค่อยๆ ดูความ เหมือนพิซซ่า เว้ย เอ๊ะผมจะกินจากช้อนหรือส้อมดีวะ งงตัวเอง เส้นเหนียว แล้วก็หอมซีอิ๊วหวานๆหน่อยผมว่าอย่างเงี้ยยังไงก็หมดตอนแรกนึกว่าน่าจะกินไม่หมด Very good อันนี้คือไก่รวนปลาร้าตอนแรกนึกว่าเนื้ออะไรวะมันออกสีน้ำตาลดำๆ
ดูไม่เหมือนไก่เลยนะคุณเล็กเนาะ
เนี่ยเห็นหนังไก่แล้วโอเคมันคือไก่ แต่เนื้อไก่เขาจะแข็งๆนะแข็งๆไก่บ้านเขาจะสับๆกระดูกแตกอะไรเงี้ยเวลากินก็ระวังกระดูก
ไก่บ้าน
ผมกัดเนื้อไก่ไม่ลง มันแข็ง
ไก่มันเหนียว
ไก่เหนียวเหมือนกินปลาร้าในคราบของไก่อร่อย หอม
ใช่ไหม
หอมหอมคือต้มของปลากระพง
ไม่ใช่
ช้อนกลางนี่คือเขาให้ใช้พร้อมกันใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาซดน้ำก่อน คือพ่อครัวมองหน้าไม่กล้าวิจารณ์ ก็มองมาปุ๊บ ชอบมันไม่เหมือนที่กรุงเทพทำมันเปรี้ยวมะขามน้ำมันกลมกล่อมดีแล้วก็หอมเนื้อปลาเนื้อปลาเขาจะไปทอดมาก่อนเนี่ย อร่อย ลองมากินดูน้ำ อร่อย น้ำ พ่อครัวอยู่บ้าง ระแวงกำลังซด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ร้านกาแฟบ้านโคบาลพามาเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบบร้านกาแฟที่มันมีธีมแต่งเป็นแบบคาวบอย
คาวบอย
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศดีกว่า ที่นี่เขามีที่พักด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบางห้องละกัน
คุณเล็กยังไง
แคมป์ไฟ
อ๋อมีแคมป์ไฟด้วย
มีแคมป์ไฟด้วยข้างหลังอะค่ะ โอ้
แบบคาวบอยคาวบอย
เป็นไงคุณเล็ก
ก็น่ารักดีถ้าชอบสไตล์แบบ country พวกคาวบอยปูนเปลือยอะไรเงี้ย
นี่มันสไตล์บ้านคุณเล็กเลยนี่หว่า
มันผสมกันของผมมันเป็น loft อันนี้มันแบบ country คาวบอยอ่ะ
ก็คือเขา
คือผ้าปูเขาก็จะแนวอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นที่นอนค่ะแล้วก็รอบๆนี่คือเป็นปูนเลย
แล้วก็จะมีผสมแบบ loft วีว่าอะไรเงี้ย
แล้วนี่ห้องน้ำ
ในห้องน้ำ ก็แนวแบบไทยประยุกต์
อ๋อห้องน้ำเป็นแบบนี้
อันนี้คือชั้นล่างที่เขาบอกเดี๋ยวชั้นบนอ่ะเขาจะติดเขา
ด้านข้างหลังเป็นภูเขาเลยนะ
เดี๋ยวขอบไปดูชั้นบนหน่อยครับ
ช่วงนี้มันไม่มีลูกค้าครับ
นี่อันนี้เป็นชั้นบน
เมื่อข้างล่างเมื่อกี้ก็เน้นแนว Family แบบนั่งแลเพื่อนฝูง
อ๋ออันนี้ก็เป็นห้องแบบว่าเล็กๆห้องเล็กๆห้องน้ำห้องน้ำข้างหลังเป็นภูเขาโอเคขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ ห้องน้ำในตัวข้างนอกนี้ แต่ ภูเขา ซาลูนนี่ร้านตัดผมใช่ไหม
ตรงนี้ก็ห้องพักพี่ดูได้
ห้องพักเหมือนกัน
ห้องพักอ๋อ
นี่ก็เป็นห้องพักเช่นเดียวกันนะครับนี่ด้านในเป็นแบบนี้ ห้องไม่ใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำตรงนู้น
ห้องประมาณเท่าไหร่นะครับ
800
800
800
ไอ้ข้างบน 700
ครับเข้า700ข้างล่าง
ข้างล่างนี่อยู่ 1,500
1,500โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะตอนนี้ก็อากาศกำลังดีช่วงเช้านะ
ช่วงบ่ายก็จะร้อนมาก
บ่ายก็จะร้อนนิดนึง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันดีกว่า
ไปเลยฟิว มาตรงนี้ก็คือผู้สูงอายุ ฟรี ผู้ใหญ่20 บาทคนละ ตรงนี้มีตู้ทันสมัยจ่ายไปแล้ว
จะรวมยอดนะคะ มาสองคน
ค่ะ
ครับ
มาขอหางบัตรเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะมีนางผา
ครับ
เนี่ย นกเซงเซลหางบ่วง น่ารักมากเลย
โอ้
เขาทำดีเลยเนาะ
ถ้าเป็นลานกลางเต็นท์เนี่ยมันก็จะมีเต็นท์ให้อย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตกประมาณเงี้ยหลายๆที่
แล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำตกสู้สู้สู้
คือถ้ามี อุทยานอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ถ้ากางเต็นท์อย่างเงี้ยไม่กลัวมันอยู่ในป่า
แม่จะมากางเต็นท์เหรอ
อยาก มากางเต็นท์กับคุณเล็ก
มากางเต็นท์กับคุณเล็ก แฟนๆคนไหนอยากดูแม่มากางเต็นท์คอมเมนต์มานะ
<laughs> คุณเล็กไปพาแม่ไปซื้อเต็นท์
เดี๋ยวจะพาแม่ไปซื้อเต็นท์
แต่ว่าทำกับข้าวไม่ได้เลย
เอาสำเร็จรูปมา
แล้วเราซื้อเตา
มันจะมีรถลากด้วยแม่เดี๋ยวซื้อรถลากมาเข็นจะเป็นรถทักอ่ะเข็นเล็กๆให้อุปกรณ์
คุณเล็กพาแม่ไปไอ้ร้านที่มันขายของไอ้พวกอันเนี้ย
ได้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพาไป
ถึงไม่ได้มากางเต็นท์ได้แค่มองก็ยังดี
<laughs>
เอาแล้วเดี๋ยวจะเริ่มคอนเทนต์แบบใหม่
แล้วก่อนอื่นแม่ไปกางเต็นท์ที่บ้านคุณย่าก่อนใต้ต้นมะม่วง
กางเต็นท์ที่บ้านซ้อมเนี่ย
หน้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยไปกลางตรงบ้านผมก็ได้ที่ติดทะเลสาบอ่ะ
เดี๋ยวตัวนั้นมันมา
นั่นแหละสู้กับมัน <laughs> เอาชีวิตรอดกับตัวเงินตัวทอง
อุ้ยแต่ที่นี่สะอาดมาก เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ
น้ำไหลมาเป็นชั้นๆเลยอ๋อสงสัยจะ7ชั้นแน่ๆเลยลูก ก็ถึงชื่อเจ็ดสาวน้อยอ่ะแม่มาตอนที่ยังไม่ได้พัฒนาเลย มาตอนหูเก่ามาก ยังไม่มีอะไรเลยเป็นป่าเฉยๆ
เมื่อตะกี้นี้เป็นได้ยินแม่เล่าให้คุณเล็กฟังเรื่องน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะ
ใช่
สมัยก่อนที่แม่มาสมัยสาวๆป่ะ
สมัยก่อน ใช่สมัยนู้นนะประมาณปีพ.ศ. 2518 19เนี่ยนะเขายังไม่ได้พัฒนาเป็นอุทยานแห่งชาติแบบนี้เลยมันก็เป็นป่าแล้วก็มองจากถนนเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนี่มันเปลี่ยนไปมากนี่มันไม่เห็นร่องรอยของเดิมเลยของเดิมมันเป็นป่าๆไม่ได้พัฒนา
เหรอ แต่นี่คือเขาแบบรักษาดีมากเลยน้ำใสคือเห็นพื้นเลยอ่ะ
ใช่เขาพัฒนาเยอะเห็นไหมล่ะข้างบนน่ะเป็นดูสิ
อืมใช่
เขาปลูกต้นไม้ก็เข้าเป็นระเบียบแล้วมีสนามหญ้ามีห้องน้ำเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่า มีศูนย์กู้ภัยด้วย อยู่ทางนี้
เวลาเขาลงเล่นน้ำไงเดินได้นะเนี่ยเดิน trekking อ่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ใช่ไหมสะพานดงพญาเย็น
เออใช่สะพานตรงพญาเย็นหนึ่งเนี่ยสะพานตรงเนี้ยที่เราเห็นตรงเนี้ยมันก็คือสะพานตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่
แล้วข้ามสะพานไป
ข้ามสะพานนี้
ชั้นที่1
แล้วก็เดิน
เดินไปเรื่อย
แล้วก็หมุนวนกลับมาที่เดิมมาถึงจุด E ตรงนี้
แล้วเราทำไมจะมานี่ได้
มันก็วนกลับมานี้มั้ง
ได้ไหม
อะไรนะ
คือแม่อยากมา trekking ง่ายๆ
จะ trekking ให้ได้เลยนะ
เอาง่ายๆ นี่ไม่ใช่ trekking หรอกคือศึกษาธรรมชาติคือเดินฮะ
ทางเดินมันจะลำบากหรือเปล่า
ก็เข้าไปดูนิดนึงดิ
เนี่ยแม่ดูนี่ดูสภาพ
ก็เขาจะมีทางเนี่ยไปดูสักนิดนึงไป
เดี๋ยวรอคุณเล็ก
เป็นเพื่อนแม่น่ะ
นี่ไง
นี่ไป trekking เบาๆก่อนที่ไปเที่ยวเขาหิมาลัย
ชั้นหนึ่ง อ่าโห
นะ
ใครจะไป
อีกได้นะไปว่า
นี่ trekking ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนไป
อืม
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไป
ไป เบนเห็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตด้วยอ่ะ นี่ตรงนี้
อืม
การที่นั่งตรงนี้ก็จะโยน
ดูปลอดภัยดีนะแม่
ปลอดภัยถ้าน้ำเยอะๆฮะคนลงเล่นน้ำอ่ะพอโยนลงไปแล้วเขาก็จะสาวกลับเข้ามาไหมโอ้หนักเหมือนนั่นเนี่ยแล้วมีเชือกโยนตุ้มไปเขาก็จะดึง
มันไปเกาะนะ
เกาะไอ้นี่แล้วเขาก็ดึงเข้ามา
เป็นไงแม่สนุกไหม
สนุกมากเลยเดี๋ยวแม่อยากจะมาเทรคใหม่มากับคุณเล็กแล้วเบนจะมากับแม่ได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องพามาสิ
แล้วเบนจะเดินไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
แต่ว่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ใส่รองเท้าดีๆเดินป่า
ใส่รองเท้าที่มันแบบสามารถเดินได้
ถ้าเดินไม่ตูตาม้าตาเรือเนี่ยสะดุดรากไม้นะ
แม่อยากเดินป่าแบบสบายๆไหมเดินอย่างเงี้ย
อย่า
ไปภูกระดึงจ้างลูกหาบได้ไง
เอาไม่เอา
มาแม่ก็นอนแล้วมีลูกหาบ
ไม่เอาแม่ไม่มั่นใจคนอื่นแม่กลัวตกแม่ต้องเดินเองอุ้ยภูกระดึงยากกว่านี้มันขึ้นภูอ่ะเนี่ยนี่มันเดินเรียบๆ
นี่เรายังเดินไปไม่ถึงใช่ไหมเรายังอยู่แค่น้ำตกชั้นที่2ตามป้ายนะ
60 เมตร
สาวน้อยก้านเหลือง
สาวน้อยหนึ่ง
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
<laughs> ไปกลับ
บางที่อ่ะเขาจะเป็นจุดกลางเต็นท์อย่างเงี้ยแหละแล้วน้ำตกมันอย่างงี้เลย เออ
นอนฟังน้ำตก
ใช่
สู้สู้สู้แสดงว่าเวลาน้ำเยอะเนี่ยน้ำมาท่วมเนี่ย ท่วมราก
โอ้ท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
ต้องถึงสิไม่งั้นเขาไม่ทำหินกั้นไว้ให้ต้นไม้หรอกกลัวต้นไม้จะล้มเนี่ยไม่ทำหินให้ก็โค่นลงไปเรื่อยๆเนี่ย เบนดูนี่สินี่เขาก็ทำหินให้เอาปูนเนี่ยใส่ให้อะคุณเล็กดู
ใช่
เดี๋ยวล้มให้ต้นไม้ทรงตัวได้ไม่งั้นล้มเนี่ยเพราะว่าน้ำมันขึ้น
ไอ้รากมันพันกันไปหมดเลยบอกเฮ้ยกูล้มนี่มึงดึงกูด้วยนะเนี่ยแบบเนี่ยทับกันไปทับกันมา
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
เนี่ยไอ้ต้นที่เป็นเส้นๆเนี่ยที่บ้านไร่ไออรุณอ่ะตรงระนองอ่ะเป็นทานแคบๆแล้วไอ้เส้นๆนี้เยอะมากเขาจำชื่อไม่ได้มันเรียกต้นอะไรแล้วต้นนี้มันจะฟอกอากาศดี
อ๋อ ฟอกน้ำให้น้ำไม่เน่า
ฟอกน้ำ
และแล้วคณะ trekking ก็กลับ
ไปไม่ถึง100 เมตรเลย50 เมตรก็ไม่ได้
เป็น survey trekking ไง
มาใหม่นะคุณเล็กเรามาเดินให้รอบเลยนะ
อืม เนี่ยไอ้เส้นๆอย่างเงี้ย
เส้นอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวให้ดู
สวยเนาะ
สรุปว่าเบนชอบเดินตรงที่มันเป็น
เรียบๆถ้าเผื่อมากางเต็นท์เบนจะมานอนกับแม่ไหม
หญ้าสั้นๆ ต้องดูสถานที่ก่อน
เบนนอนเต็นท์ได้ใช่ไหม
ได้เคยนอนสมัยเรียนลูกเสือ
แต่เบน
ไม่ใช่เนตรนารีเหรอ
แต่แม่
คุณเป็นแปลงเพศมาเหรอ
นี่เบน
ก็มันเหมือนกันแหละ
นี่เนี่ยคุณเล็กดูสิกี่เมตรเนี่ย
เออใช่ไปดู
เมื่อกี้เรา step นี้เองก็เมื่อกี้ชั้น2ไง
เออ
เนี่ยมาตรงนี้แค่นี้
เราแค่เนี่ย ข้ามบรึบมาเนี่ยแล้วก็
นี่เนี่ย
งึดแค่นี้เอง เราจะไปเดินดู จุดกางเต็นท์กันเนาะเขาชื่อว่าลานนับดาวเป็นแบบลานสำหรับการกางเต็นท์
ที่ ลาน แม่จะชวนคุณเล็กมากางกันคนละเต็นท์แม่จะไปซื้อเตาที่พับได้แล้วเอาฟืนใส่แล้วก็จุดไฟแล้วก็ย่างไก่
ผมมีเต็นท์ใหญ่แล้วแม่เต็นท์ใหญ่มันนอนได้4คนแต่ว่ามันจะมีเป็นห้องเป็น partition น่ะ
เต็นท์ใหญ่มันก็กางยากสิคุณเล็ก
ผมซื้อมาแล้ว
เหรอ จะไปนอนกลางกันกี่คนน่ะมันไม่เอากลางคนเดียวอ่ะ
ไปก็คิดว่าอย่างน้อยก็2คนน่ะ
จากลานจอดรถที่เราจอดตรงนู้นน่ะ เราก็แบบขับเข้ามา
230 เมตรจากตรงนู้น
ก็มาจอดรถตรงเนี้ยลานปูนเนี่ย
นี่ ลานนับดาวสถานที่กางเต็นท์เขาเขียนนี่ไงมีคนมากางแล้ว
กางเต็นท์นี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อไม่มีจุดไหนที่อยู่ใกล้น้ำตก
ไม่มีครับมีจุดเดียวครับ
อ๋อ
เต็นท์นี่ต้องหามาเองใช่ไหมคะ
ก็ที่นี่ก็มีเช่าครับเตรียมมาเองก็ได้
นะ
ถ้าเตรียมมาเองก็คิดเฉพาะค่าใช้สถานที่กับค่าเช่าอุทยาน
30 บาทต่อคนต่อคืน
ครับ
เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอดเลยถ้าเกิดว่ามากางเต็นท์น่ะ
ใช่3 ทุ่มก็ให้นอนได้แล้วแล้วก็จะอยู่ที่ลานตรงนี้ที่เดียวจุดเดียว
กระดิ่งหาง กระดิ่งหาง
น้ำตกที่สวยก็จะเป็นจุดที่4แต่เราไม่ได้เดินลงไปเนาะห้องน้ำก็สะอาดดี
ก็ ห้องน้ำก็ดีห้องน้ำใกล้ๆมีที่อาบน้ำด้วยเนี่ยรู้สึกว่า
มี
แต่เขาก็ไม่ให้กินเหล้าไม่ให้สูบบุหรี่
สูบบุหรี่ก็ต้องเดินไปไกลๆตอนเนี้ยลานจอดเนี่ย ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยลานก็จะเต็มนะแต่อันนี้วันธรรมดามันก็จะโล่งๆหน่อย
โชคดีที่เรามาทำวันธรรมดา
อ๋อ
ไม่มีคน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่า
กะหรี่ปั๊บใช่ไหม
<laughs> การปิดทริปเราจะต้องแบบว่าช้อปปิ้งนิดนึงนะคะแล้วมาแบบสระบุรีก็ต้องกะหรี่ปั๊บแต่คราวนี้จะพาไปอีกร้านหนึ่ง
คราวที่แล้วร้าน
คราวที่แล้วร้านเจ๊หมวย
นู้น แจ๊หมวยคราวนี้เจ๊อะไรเ
แล้วเจ๊อะไร
อะไร
จ๊อะไร
จำไม่ได้เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป็นร้านอะไร
โอเค
เป็นพามาที่ร้านกะหรี่ปั๊บฉวีวรรณสาขาหนึ่งเขาบอกว่ามันอร่อย ชิมก่อนได้จ้ะนี่จะไส้ไก่ ลองชิม
ให้คุณเล็กชิม
บ้างอร่อยกลิ่นไส้กระโดดเตะจมูกแล้ว
แป้งมันกรอบดีอะแล้วแป้งมันหอมๆอะอันนี้ดูใน Google แล้วแบบคะแนนเขาสูงอะที่ร้านนี้ ซื้อไปสักกล่องเลยไหนโชว์หน่อยสิได้อะไรมาบ้าง
แม่ได้เม็ดทานตะวัน
ได้กันมาเต็มเลยของคุณเล็กได้แบบน้ำข้าวโพด
นี่ น้ำพริกตาแดง
เมื่อกี้กินน้ำองุ่นด้วยก็อร่อยดีนะน้ำข้าวโพดก็อร่อยดีก็รีบออกมาไม่งั้นกลัวหมดร้าน
สำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยเนาะทุกคน ได้ของฝากกลับบ้านกันด้วย
คราวหน้าอาจจะเปลี่ยนรายการเป็นคุณแม่พาจุดกลางเต็นท์
แล้วไป trekking
trekking
ได้แรงบันดาลใจใหม่ทุกครั้งที่ออกเดินทาง
จากการเดินป่าที่ต ตอนแรกตั้งเป้าว่าโล6ไกลไปนะเดิน300เมตรเดินกลับเลย <laughs> ไม่ไหว
ไม่ถึง300
ไม่ถึง 300
100 เดียว แม่จะซ้อมๆไว้ก่อนที่จะเป็น trekking ที่หิมาลัย
เดี๋ยวจะไปซ้อมเดินดูเต็นท์นะไม่ใช่เดินซื้อเต็นท์ <laughs> ดูเต็นท์ก่อน
เดินดูก่อน
ดูว่าซื้อแล้วถือมาไหวไหม
โอเคเนาะ
โอเค
ก็สำหรับทริปสระบุรี1วันก็มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
อือฮึ
ก็ไว้รอติดตามคลิปเที่ยวกับแม่คลิปหน้านะว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะ
อือฮึ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนพวกเราได้ที่
www.ilovetogo.com/shop
ใช่แล้ว ถ้างั้นพวกเรากลับกรุงเทพกันดีกว่านะแม่นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย